สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> บ่าวหน่อยพนักกมาฮอด
แม่น
เพิ่นมากับบ่าวเอ
มาสองคนเนาะมื้อนี้มา
แม่น เพิ่นเอารถจักรมา
กินซีน <laughs> มากินซีนบุญบาทนั่นสาวหลอยพี่น้องเอ้ย สาขี่รถมาตั้งไกลเนาะ เพื่อมาบุญบานเพิ่นมื้อนี้
เพิ่นอันมากับบ่ได้มาพี่ๆได้พี่น้อง เพิ่นมีแนวมาเปลี่ยนเราจะมาเบิ่ง
<laughs> อย่างเนาะแนวเปลี่ยนเนาะ ตั้งใจได้ไปแย่อยู่เทิงภูเทิงผาพุ่นได้ฮะ
บัดเมื่ออย่าลืมเอาเมื่อเด้อจานจะเล็ก
เออ <laughs> จานนี้แม่เอามาใส่แล้วอย่างมันเหี้ย
นี่ไง่
นี
ผุ่นอาหารสั่นสูงผู้หมดแดงเอาคืนแหละ
ไข่มดแดง
เอาไปใส่ตู้ไว้คืนเนาะ
ฮะ
แย่ไข่มดแดงมาฝาก
ยังมัน เออมันตีเนาะ
ใส่ตู้เย็นแล้วมันคืน เพิ่นไปแย่เทิงภูเทิงพาผู้เพิ่นว่า
แม่
เพิ่นแย่มา
เห็นจากคอมเมนต์แน่แล้ว
เคยว่าหยอกเขาคิดว่าสิแย่มาให้เลย
เพิ่นเมนว่า
ดีใจบ่เคยกินก็สิกินมานี่ละ
บ่เคยกินไข่มดแดงอีกเนาะ
เขาบ่ได้กิน
สายสัตว์ตู้ร้อยสายสัตว์ตู้ทุกเจ้าเลย
พักที่ตัวใด
พอดีแล้วพี่น้องเดี๋ยวให้สาวหลอยเพิ่นก้อยแล้วก็ให้กินให้พี่น้องเบิ่ง
แม่นเพิ่นเอาไข่มดแดงมาฝากแล้วก็สิมีปิ้งไก่ปิ้งไก่นาปงบ่
แม่น
ปิ้งไก่ใหญ่นาปง
แบะซื้อมาฝากเจอำมาลาเพิ่นเห็นเพิ่นกินตอนนั้น
อำมาลาเพิ่นมัก
<laughs> เห็นเพิ่นมักกินก็เลยเอามาให้ซะ ง่อย
เพิ่นมาฮอดกับผู้ดีพ่วมแดดอากาศร้อนร้อนมื้อนี้นะเมื่อคืนผัดหนาวลมหนาว
คืนนี้หนาว
ลม
เบิ่งหัน
แต่บ้านเพิ่นมาฮอดหาบ้านสลอยก็ประมาณ150กิโลนี่เพิ่นขับรถ2ชั่วโมงบ่
150เนาะ
ฮอดบ่150
เพราะว่ามันไกลกว่าหันอยู่บ่จักเนาะ หรือว่าบ่ไกลวะ
บ่ยากเลย
แต่ว่าเราเบิ่งทาง
บ่าวเอเป็นคนนั้น
นั้นมันก็น่าจะบ่ไกลมั้ง150นี่แหละประมาณนี้
ขับรถบ่ 150เนาะเพราะแต่ปากซองเขามาบ้านข้อยน่ะ9กิโล
9กิโลบ่
แม่น แต่พุ่นมาฮอดปากซองจักกิโล
จัก ประมาณนั้นแหละ
ก็สิประมาณนั้นแหละ <laughs> ประมาณ160 70กิโลเนาะ มันก็ไกลเติบได้ล่ะ
ไออายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มา
อันนี้สิเป็นอันครั้งที่สองที่เพิ่นมาหาสาวหลอย
เบิ่ง แม่น
มาเทื่อแรกก็มานำบาซุกเนาะ มาหาอำลา
ที่แรกถอดใจเลยเด้
เป็นเทื่อที่สอง
ที่แรกถอดใจว่าสิบ่ได้มาเพราะว่า
คือได้มา
น้องมันไข้มันว่าสิบ่มา ส่วนบ่าวเอก็ว่าสิพังเบิ่งถ้าทอิด คันเพิ่นบ่มาก็สิได้ขี่มาผู้เดียวแหละ ว่า เพราะว่าได้นัดบอกกับเพิ่นแล้วนะรับปากว่าสิมา
อืม
ก็อยากมาเล่นแหน่อยากมา
บุญบ้านเพิ่นก็
เต้นกับเพิ่นอีกเนาะ
มีรถแห่เพิ่นน่ะบ่เคยเต้นใส่รถแห่เพิ่นว่า
แม่นบ่เคยเห็นอีกเห็นแต่ในโทรทัศน์
มื้อนี้แหละ
เห็นแต่ในอันคนไทยเขาเจ้ามักเต้นรถแห่
อืม
อยู่ลาวบ่ค่อยมีบ่ค่อยเห็นอยู่บ้านข้อย
ทางนั้นบ่มีเนาะ
แม่น
ทางนี้น่ะมีหลายอยู่ อาหารก็สิมีอันหมักโม
แม่น
แล้วก็สิเป็นดาดซีน
เขาเอิ้นลาดซี้นบ่นี่
แล้วก็ แม่นดาดซีน อยู่พุ่นเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้บ่
อ๋ออันนั้น
ก็สิมีน้ำข้าวปุ้นน้ำยาปลานิลนั่นฝีมือบ่มีใส่ตีนไก่
แซ่บคักเด้พี่น้อง
แซ่บ
ฝีมืออ้ายหมีโอ้เลาเฮ็ดแบบ แซ่บ แต่ว่ามันสิเป็นรสหวานทางบ้านบ่าวน้อยนี่สิเป็นรสเค็ม
มันสิออกหวานๆหน่อยหนึ่ง รสเค็มบ่
เออ
อืม
<laughs> เขาเจ้าใส่ปลาแดกทางนี้สิบ่ใส่ปลาแดกเนาะ
แม่นบ่ใส่ปลาแดก
แซ่บแซ่บ
ใส่กะปิแทน
บ่าวเอเมาแต่กินตีนไก่เป็นตาหลายตีน <laughs> บ่าวเอเนาะเป็นตากล้องเนาะ
แซ่บบ่ข้าวปุ้นบ้านข้อยข้อย
แซ่บ
แซ่บ
น้อยว่าแซ่บมันสิบ่ให้กินจักเทื่อ
<laughs> อ๋อขนาด เขาเจะจักเนาะว่าเขาสิถ่ายคลิปเขาจะเป็นเพลงเนาะ
อืม
นะ
วงหนึ่งน่ะเจ๊ปลากับเจ๊ซีน่ะพากันเต้นฟ้อนใส่เพลง หน้าหาตั้งแต่เว้นๆ
พี่น้องนี่ผู้ใดเฮ็ดนี่
แม่ข่อย
แม่เจ้า ขนมพี่น้อง
กับซาวอนแม่น้องน้อย อันสิเอิ้นขนมมก
ขนมมกเนาะ
อยู่ฝั่งไทยเอิ้นขนมเทียนบ่
จ้ะ บ่รู้คือกัน
อยู่ฝั่งนั้นก็สิเอิ้นขนมเทียน
โอ้บุญบ้านเขาจะเฮ็ดอันนี้นำเนาะ
แม่น
อ๋อ
บ้านข้อยน่ะยังอั่น เฮ็ดฮีตคองประเพณีแต่กี้อยู่ อยู่พุ่นคือสิเซาเฮ็ดแล้วเนาะ
ข้าวปุ้นนี่มันบ่ค่อยมีบุญเด้ <laughs> เดี๋ยวนี้อยู่บ้านข้อยอะ
อืม
บ่ค่อยได้มีบุญแบบนี้
อยู่พี่นะ
บุญประจำปี
ถ้าเป็นบุญบ้านบุญประจำปีเขาเจ้าก็สิแห่กันมากิน หมู่แต่ละคนหมู่หรือว่าพี่น้อง แห่มาก็บ่ได้กินซื่อๆหรอก เมื่อก็ห่อเมื่อนำ
สังเกตว่า หมู่เจ้าบ่ได้มาเนาะบ่มีหมู่บ่
<laughs> มีมื้อแลง
มื้อแลง
ก็บ่หลายดอก2-3คน เขาเจ้าก็ได้ผัวมีครอบครัวไปแล้ว
<laughs> เลยผัวมันน่ะ
หมู่ก็หมู่ในบ้านนะ
แผ่นกล่องไปนี่ หาสองสายนี่ที่ว่านั่น <laughs> สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
หากันมาเห็นตัวจริงเนาะ บ่าวเมฆก็เห็นแต่ใน
เออ
YouTube ในคลิปนั่นแหละ แต่มาพ้อตัวจริงมัน
เป็นจั่งใด พอตัวจริงเป็นจั่งใด
มาพ้อกันเฉย หล่อนะฮะพี่น้องเอ้ย
บ่ขอบใจเด้อ
แม่ ตัวจริง
เป็นแนวใดขนมข่อยนะ
เคลื่อนกล่องเหรอ
อุ่น
เขินน้อง
เมื่อคืนดอก
ชิมกล้อง
เพิ่นมาซองเถื่อเลยเด้
นั่งไกลเนี่ย
มันใกล้กันนะติ FC เซลอยู่เดี๋ยวนี้เออวันนี้แม่ยังคือแน่โอ้ย
อืม
อันนี้เขินกันอยู่ตั้งใจมาหาก็ได้
ห่างไกลกันคือว่าเนาะ ยังเข้าไปใกล้กันเลย
เดี๋ยวไก่ลายแล้วเสียหอนเนาะ
โอ้ยขนมสิคาคอ เนาะอากาศแห้งกระห้อนอยู่
ว่าน้อยเกินได้กินงูเอากินว่า
แม่
อะไรกัน
บ่าเอหูใจเฉย
อืม
เดี๋ยวจังหน่อยให้ เราชมคลิปหน้าว่าสิให้อัน
แม่น
สาวร้อยก้อยหมูแดงเนาะสู้กิน
ก็สิลองกินไข่มดแดงแล้วก็ บ่เอก
เพิ่นบ่เคยกินอีกนะบ่มักกินอีกเนาะ
แม่น แม่นเขาเจ้าสิแกงใส่ผักขี้เหล็กยังก็กินกับแบบจ้ำน้ำมันหั้นนะ
ข่อยอุตส่าห์แย่มากแต่ต้องกินได้หลายเด้เพิ่นเนี่ย
กินกินค่อยสิกิน เพราะว่า มันบ่มักเนาะแบบมันหยำตุบนะ หยำแต่ตุบๆมัน ก็สิลองกินเบิ่งมื้อนี้
เรื่องนี้ยังมันมืดเนาะ
เพิ่นว่า
เรื่องนี้ยังมันมืด
เพิ่นก็อุตส่าห์ตั้งใจแย่มาฝากเพิ่นตั้งกวางตั้งไกลแย่ก็บ่ได้แม่นง่ายๆเด้ เนาะแย่ยาก
แม่น
มดแดง อากาศร้อนๆนี่
ปีนกก ปีนกกใหม่ขึ้นกกใหม่พุ่นแหละแม่สาวมันบ่ถึง
พู้น ขึ้นภูขึ้นเขาพู้น อากาศร้อนนี่เราแย่มันโผล่กัดเจ็บเจ็บ
กัดคอเต็มเบิดเลยนะ เขาจะว่า บ้านเขาเจะยังบ่แย่นะ
อืม
เขาไปแย่อยู่ภูบ้านเขาเจ้าเพราะว่าเขาเจ้าย้านมันครบ เขาว่าป๊าด
มันกัดเป็นโพรงเบิด
เขาเห็นคือแย่ได้แย่ดีแต่ไปกับ ครูจ้อยไปกับเอื้อยมื้อน่ะ หลายคน ขึ้นไปแย่แดดก็พอแดด
ทั้งแดดทั้งร้อน
ได้มาก
อยู่ภูกกไม้บ่สูงมาโทบอก
ก็สูงนะ ตัวสูงก็บ่ได้แย่แย่แต่ตัวต่ำ
อืม
ทางนี้ก็ไปแย่อยู่บ่
แย่ เออไปแย่เลย หากแต่ทางมันบ่สูงเท่า
อืม
บ่สุกก็บ่ได้มาเพิ่นเป็นไข้
อืม ไอ้ซุกเราบ่มักไปดอก อันนี้ก็ครั้งแรกเลยเดินทางไกลนะครับขี่
อืม
รถจักรมา ครั้งแรกเลย ลองเปิดประสบการณ์
แม่น
ลุย <laughs> ผจญภัย
ก็ถือว่าฮอดไวอยู่เนาะประมาณ2 ชั่วโมงเนาะ
ประมาณนั้น
ขับรถ2 ชั่วโมง ถือว่าไวเติบได้
รู้สึกว่าไวกว่าขี่รถใหญ่มาก ขี่รถใหญ่มันคุ้มหลายหลายทางมา
แม่นทางแดงคุมลาย
มีแต่คุ้มมีแต่อันนี้ นั่นทางอันนั้นนะ <laughs>
บ่เอก็นั่งยิ้ม <laughs>
ซึ่งอาหารต้อนรับก็บักหลายๆหนึ่งแหน่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็สิมีเมนูต่อไปอีก
มีข้าวปุ้น เพิ่นว่าเพิ่น เฮ็ดงัวเนาะต้มงัว
แม่น
เป็นโตเลย
เป็นดาดซี้น
หมักหมูอันบ่าวสี เจ๊อำลาไปเหมา
อำมาลา เมามา
อยู่บ้านเพิ่น
ไปเมาฮอดบ้าน
เพิ่นก็สิมีเฮ็ดโรงทานแหน่อำมาลามื้อนี้ก็สิมีหมักโมแล้วก็น้ำหวานเพราะว่าอากาศมันร้อน
หวานคัก
เขาเจ้าก็สิแห่ผ้าป่า
เฮ็ดโรงทานคือ เอาไปนอกพู้นบ่
แม่นเราไปยายไปแจก
ไปแจก
ไปว่า
อยู่วัด
เอาไปแจกเขาเจ้าไงเวลาคนมางาน
บ่ได้ไป
อ๋อเอาไปแจกเป็นหมากเป็นหมากนี่บ่
ผ่า
ภาพไว้เนาะ
ผ้าแล้วเราก็จับให้เขาเจ้า
ป้าสบายพระเจ้ายังจับกินง่ายเนาะซะลอย
อ๋อ
ขนาดเป็นหมากอ๋อมันสิพอกันบ่หลายคน
ยันบ่พอกัน
<laughs> แม่นเนาะ
ในงานต่างๆเนาะจากบ้านบ้านนี้มาเที่ยวงาน
เออ
ผ่า อยู่ห้องเพิ่นก็จับ
อากาศ กินข้าวปุ้นเบิดสองจานเลย ข้าวปุ้นทางลาวก็สิมี หมักเผ็ดดิบจับกับกะปิกินคู่กันแซ่บ
บ่น้อยอยากนะ
<laughs> แล้วขอเบิดถ้วยหนึ่งนี่นะ
แล้วกินบักโมเบิดเท่าใดเปียงเลย
คุยไปนำกินบักงูไปนำ
อาหารนั่น ต้อนรับก็สิบ่ได้เบิดเท่านี้พี่น้อง เพราะว่ายังสิมีอันเมนูต่อไปให้บ่าวเอเพิ่นอัน เพิ่นสิซอยจุเพิ่นว่า
ซอยจุผู้เดียวจ้ะเนาะ บ่
แม่นแม่
<laughs>
<laughs> ว่าเอสิกินซอยจุเลยจักหน่อย
แซ่บบ่นำข้าวปุ้น
แซ่บฝีมือไอ้มิว
ฝีมือบ่มีแม่น
เราเฮ็ดเป็นขนาดนี้เลยเนาะ
แม่น เพิ่นสิถนัดเรื่อง ผัดเรื่องทอดแบบนี้
อ๋อ
เรื่องเส้นนี่เพิ่นถนัด
เราก็มักเฮ็ดกินเนาะ
เรามักเฮ็ดกิน
ข้อยได้ยัง
ถ้าบ่มีบ่อยู่ก็สิเป็นข้อย
บ่
เฮ็ดแม่นเฮ็ดกินเฮ็ดอัน
เบิ่งน้ำเยื่ออัน
ถ้าเพิ่นมาก็ข้อยก็สิเป็นอัน ผู้ช่วยเชฟ
อ๋อ เราบอกว่าเพิ่นตื่นแต่เช้าตื่นแต่จักโมงมื้อเช้านี้
ตื่นแต่ 4-5 โมง
ตื่นมาเฮ็ด
ตื่นมาแล้วสาวร้อยน่ะต้มปลาไว้ปลาน่ะ10 โล ลืมไปเฮ็ดแนวอื่นมาปลาจนเปื่อยจนสิได้เป็นอัน
อ๋อ
ต้มซุปน้ำปลา
คือบุญบ้านอยู่เรือนหั้น
จนเปื่อย
เฮ็ดช่วยอีแม่ตอนนั้นคือรู้สึกว่าเมื่อยเมื่อยเลยเฮ็ดข้าวปุ้นน่ะ
แม่น
จามสิแล้วเนาะ
เราเตรียมเครื่องเนาะซ้ำที่แล้วหลายอย่างแต่อันนี้เราก็มันลืมเลยนะ
รู้สึกว่ามัน ยาก แม่น ต้องลุกแต่ดึกๆแล้วก็นอนดึกอีก
มันเฮ็ดตลอด แม่น นอนดึกมื้อคืนก็นอนดึก
<laughs> เมื่อสิฮอด
ก็แล้วเวียก
มื้อบุญหั้นพี่น้องเอ้ยก็สิเตรียมของให้แขกให้คน น้ำเยื่อข้าวปุ้นกับน้ำเยื่อปลาเนาะ
แม่น
ขุ่นดีขนาดพี่น้อง
10 โล ปลานิล กับใส่ตีนไก่ พี่น้องจ้าเท่านี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อว่าสิมีคลิปหยัง
แม่
<laughs> เทื่อนี้ก็เป็นเทื่อที่สองที่อันบ่าวน้อยเพิ่นมา
น แม่นแหละพี่น้อง ก็สิสอง
ไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดี
บายเด้อสบายดี